แม้วโดนเห่า เพื่อไทยเลือดไหลเกมสะดุด ถือว่ายังก้าวข้ามไม่พ้นเลยจริงๆแม้ว่าจะผ่านมา 4-5 วันหรือลากยาวมาเป็นสัปดาห์แล้วสำหรับเรื่องราวของนายทักษิณชินวัตรที่เขายอมรับเองว่ามีหลายชื่อทั้งชื่อเล่นดั้งเดิมว่าแม้วมาจนถึงโทนี่ วูดซัมขณะหลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศเวลานี้ขณะเดียวกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าสำหรับเขาแล้วเสียรังวัดเสียหายป่นปี้เลยจริงๆจากการออกมาเปิดโปงของนายจตุพรพรหมพันธุ์ประธานนปช.หรือคนเสื้อแดงซึ่งในทางการเมืองถือว่าโดนเต็มๆเข้าไปทุกดอกที่ผ่านมาเป็นความจริงโดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามหรือคนที่ติดตามการเมืองมาอย่างรู้ทันเคยรับรู้ข้อมูลแบบนี้มาอยู่แล้วตั้งแต่ข้อกล่าวหาในเรื่องนักประชาธิปไตยที่ถูกย้ำว่าเป็นนักประชาธิปไตยจอมปลอมที่นายจตุพรระบุว่าเขาแค่เป็นนักธุรกิจที่หวังเพียงแค่กำไรขาดทุนเท่านั้นเป็นจอมโกหกหลอกลวงโดยเฉพาะกับมวลชนคนเสื้อแดงที่อยากใช้ประโยชน์ก็ปลุกขึ้นมาหากไม่เห็นประโยชน์ก็ทิ้งขว้างไม่ใยดีคำพูดที่พรั่งพรูออกมาจากปากของนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานนปช.แบบเรียกว่าประจานหรือว่าสาวไส้นายทักษิณชินวัตรออกมาให้เห็นว่ามีกี่ขดกันแน่เรียกว่าเป็นคำพูดกล่าวหาแบบรุนแรงที่สุดไม่ไว้หน้ากันเลยประเภทต่อไปนี้สำหรับนายจตุพรถือว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันอีกแล้วแต่ที่น่าสนใจก็คือแม้ว่าการออกมาแฉโพยเปิดโปงนายทักษิณชินวัตรรุนแรงสักปานใดก็ตามทุกอย่างกลับเงียบฉี่พรรคเพื่อไทยมีการแถลงผ่านนายณัฐวุฒิใสเกื้อเลขานปช.อดีตคู่หูบนเวทีม็อบคนเสื้อแดงมาตั้งแต่ปี 52 ปี 53 ย้ำว่าจะไม่ตอบโต้ขอจบเพียงแค่นั้นเฉยๆแบบถามม้าตอบช้างไปเรื่อยเปื่อยขณะที่นายทักษิณชินวัตรที่โดนเข้าไปเต็มๆแม้จะรับรู้กันว่าพูดไม่เก่งเรื่องวาทะคงสู้นายจตุพรพรหมพันธ์ไม่ได้อยู่แล้วแต่การพูดในคลับเฮาส์ในกลุ่มสนับสนุนตัวเองก็พูดจาเฉยๆไม่ได้ต่างกันเช่นมีการพูดว่าตัวเองถูกเห่ามานาน 16 ปีแล้วจะถูกเห่าอีกสักตัว2ตัวจะเป็นไรไปความหมายก็คือไม่ให้ราคาแต่ไม่ยอมชี้แจงตอบโต้ข้อกล่าวหาแต่การพูดกลับมาแบบนั้นมันก็เหมือนกับการแย่รังแตนทำให้ไม่จบอย่างที่คิดเพราะเจอกับการตอบโต้อย่างเดือดจากลูกน้องเก่ากลับไปอีกชุดแบบทำให้หมดราคาเพราะจตุพรเปรียบเทียบกลับไปว่าทักษิณก็เหมือนหมาแต่อาจมีระดับหน่อยตรงที่อาจเป็นหัวหน้าหมาพร้อมกับแดกดันอย่างเจ็บแสบในทำนองว่าคุณทักษิณอาจเป็นไม่ได้ก็ได้เพราะหมามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือความซื่อสัตย์ก็ยังแปลกอีกว่าเมื่อถึงขั้นเปรียบเทียบกันถึงขั้นทักษิณเป็นหมาแต่คนในพรรคเพื่อไทยกลับยังเงียบกริบเจอเข้าไป 2-3 ดอกแล้วยังเฉยเพราะที่ผ่านมาเพียงแค่ใครเฉียดไกลๆไม่ว่าจะเป็นนายทักษิณหรือคนในครอบครัวนี้ไม่ว่าจะเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือใครก็ตามก็จะดาหน้าออกมาตอบโต้ทั้งในและนอกสภาอย่างแข็งขันเพราะมาจนถึงวันนี้กับนายจตุพรก็ยังเงียบกริบมองอีกมุมหนึ่งอาจเป็นเพราะไม่กล้าตอบโต้เพราะกลัวว่าจะถูกลากไส้หนักกว่าเดิมจนอยู่กันไม่ได้เพราะต้องไม่ลืมว่าที่ผ่านมาตั้งแต่การชุมนุมคนเสื้อแดงมาจนถึงการเป็นรัฐบาลตั้งแต่พรรคไทยรักไทย ต่อเนื่องมาจนถึงพรรคพลังประชาชนหรือมาถึงพรรคเพื่อไทยเชื่อว่านายจตุพรพรหมพันธ์ย่อมต้องรับรู้เรื่องราวภายในด้านลึกได้อย่างดีเหมือนกับการเปิดโปงเรื่องการทรยศหักหลังนายสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีนั่นแหละหรืออาจจะเป็นเพราะคำเตือนที่ว่าหากใครคิดจะออกมาตอบโต้ก็ขอให้คิดช้าๆคิดให้ดีก่อนทำให้ไม่มีใครกล้าเสี่ยงโดยเฉพาะเชื่อว่าต้องเป็นการเบรกมาจากนายทักษิณชินวัตรหรือเปล่าเพราะเชื่อว่าได้ไม่คุ้มเสียแน่นอนขณะเดียวกันเมื่อพิจารณากันในภาพรวมทางการเมืองหลังจากที่นายจตุพรพรหมพันธ์ออกมาเปิดโปงนายทักษิณชินวัตรที่ทำให้หลายฝ่ายต้องติดตามมีการวิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างและแน่นอนว่าย่อมมีผลกระทบกับพรรคเพื่อไทยที่กำลังโหมแคมเปญแลนสไลด์ทั่วแผ่นดินอยู่ในเวลานี้อาจต้องสะดุดกึกลงก็เป็นไปได้สูงเพราะจากคำพูดที่ว่านั้นทำให้รับรู้ทันทีว่าเวลานี้มวลชนคนเสื้อแดงหรือมวลชนที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและนายทักษิณชินวัตรและคนในครอบครัวแตกกันย่อยยับแล้วจริงๆที่สำคัญไม่สามารถสั่งซ้ายหันขวาหันได้เหมือนเดิมอีกแล้วแม้ว่าในความเป็นจริงก็ได้เห็นภาพแบบนั้นมาตั้งนานแล้วแต่เมื่อเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมามันก็ยิ่งเป็นการดึงสติให้กลับมาเห็นชัดๆไม่อาจสร้างกระแสหลงไหลแบบอุปทานหมู่ได้อีกต่อไปปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมันย่อมส่งผลในทางลบต่อนายทักษิณชินวัตรทั้งจากมวลชนคนที่เคยสนับสนุนที่ได้รับรู้ความเป็นจริงและคนภายนอกที่ยังลังเลเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแบบมองแบบกลางๆก็ได้เห็นภาพและตัดสินใจได้มากขึ้นขณะเดียวกันในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันก็ยังมีบรรดาสสพรรคเพื่อไทยหลายคนที่ไหลออกทั้งที่เป็นสสภาคอีสานสสในกรุงเทพมหานครแม้ว่าสำหรับคอการเมืองย่อมรับรู้กันมานานแล้วว่าพวกเขาย้ายพรรคแน่นอนแต่ในแง่ของความรู้สึกมันก็ทำให้เห็นว่ามีคนอยากออกไม่น้อยเหมือนกันความรู้สึกและความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นถึงได้บอกว่ามันมีผลสะเทือนกับพรรคเพื่อไทยเข้าไปเต็มๆอย่างน้อยก็ต้องกระทบต่อกระแสการสร้างแลนสไลด์ทำให้เกิดขึ้นได้ยากเพราะย่อมถูกถามเรื่องที่ถูกตอกย้ำทั้งในเรื่องประชาธิปไตยจอมปลอมการหลอกใช้คนเสื้อแดงที่อาจทำให้หลายคนฉุกคิดขึ้นมาหรือแม้แต่ข้อมูลใหม่ถูกกล่าวหาว่าอำมหิตหลอกคนอื่นให้ไปติดคุกเป็นต้นเป็นคำถามที่ไม่อยากตอบหรือไม่กล้าตอบอีกทั้งเมื่อมองดูคู่แข่งในเวลานี้ที่ถือว่ามีความหลากหลายมีการพัฒนาขึ้นมาจนเข้มแข็งขึ้นมาหลายพรรคอย่างน้อยก็เป็นการขัดขวางเป้าหมายทางการเมืองอย่างได้ผลและที่สำคัญคำพูดของนายจตุพรพรหมพันธ์ที่ซ้ำในจุดสำคัญเป้าหมายตรงไปที่นายทักษิณชินวัตรโดยเฉพาะในเรื่องการนิรโทษกรรมเพื่อกลับบ้านแบบไม่มีความผิดมันย่อมโดนเข้าเต็มๆและเชื่อว่าทำให้การกลับบ้านแบบที่ฝันเอาไว้แทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะดักทางสร้างความรู้สึกร่วมเอาไว้หมดแล้วเรียกว่าขยับเป็นโดนก็แล้วกันดังนั้นเมื่อพิจารณาตามรูปการแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันมีผลกระทบทางลบกับนายทักษิณชินวัตรกับพรรคเพื่อไทยเข้าอย่างจังอย่างน้อยก็น่าจะเกิดความรู้สึกร่วมขึ้นมาไม่น้อยและที่สำคัญทำให้เป้าหมายแลนสไลด์อาจสะดุดลงก็เป็นได้เพราะหลายอย่างเริ่มไม่เป็นใจชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ